หันธรรมยังปัจฉิมพุทโธวาทปาทังพนามะเส
อันตธานิภิกขเวอมันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วายธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อาปมาเทนะสัมปาเทนา ท่านทั้งหลาย จงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อายังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจา นี่เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า
สัพเพสังขาราอนิจจา
สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อาวาสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตา ควรที่จะสังเวช อายังกายโย ร่างกายนี้ อาจิรัง มิได้ตั้งอยู่นาน อาเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ จุโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติ จากนอนทับ ปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงคารังอิวา ประดุจดังว่าต้นไม้และต้นฟืน นิราตัง หาประโยชน์มิได้